ครับนี้ลองมาดู CIVIC FB นะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ รถบ้านเดิมๆเลยครับ มีท่อปลายท่ออันเดียวนะครับ ก็จูน ก่อนก่อนจูนลองวัดแรงม้าของเดิมอยู่ที่ล้อนะฮะก็อยู่ประมาณ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ประมาณแปดสิบเจ็ดนะครับ อ่าแปดสิบเจ็ดแล้วก็จูนแล้วได้เก้าสิบแปดนะครับ คือแรงม้าเนี่ยเพิ่มมาจากเดิมว่าง่ายเลยประมาณสิบ สิบกว่าม้านะครับ เมื่อกี้ก็ประมาณสิบแรงแหละนะครับตีมกลม ก็คันลงคันเร่งโอเคทุกอย่างนะครับ น้ำมันปริมาณการฉีดแบบทุกอย่างเป๊ะนะครับ ก็ลองวิ่งดูนะครับ คันนี้เป็นล้อ ล้อใหญ่ด้วยนะครับ ไฟปิวเลย เดี๋ยววันหลังจะเอาคลิปแบบ เหยียบแบบ เร็วมาให้ดูนะฮะ อันนี้ทางมันแคบ เราเอ้ยทางมันสั้นเราไม่กล้าลอง สุดเสียงเลยนะครับ คันนี้รถเดิมๆเลยนะ รถเดิมๆเลยนะครับ แต่ล้อเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่า ก็แรงม้าเดิมอาจจะดึงลงมานิดนึงนะครับ ถ้าไม่จูนนี่บอกได้เลยว่าขี่เหนื่อยหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ คือ แรงม้าเพิ่มขึ้นมาประมาณสิบแรงเนี่ยสำหรับเบนซินก็รู้สึกได้นะครับ อ่า รู้สึกได้แล้วนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จูนใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงกว่านะครับ ชั่วโมงกว่านะฮะ แล้วก็ใครสนใจนะครับได้เลยนะครับ เอฟ บี FB นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มันจะล็อกความเร็วที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแถวๆนี้นะฮะ มันจะล็อกความเร็วนะครับ พอวิ่งไปเนี่ย บางคันเนี่ยรถเดิมๆอ่ะมันก็วิ่งวิ่งถึงนะ แต่ว่า โดนล็อกความเร็วมันก็จะเออ อยู่แถวนั้นคือมันดึงไว้นะครับ มันไม่ไม่ยอมปล่อยให้หลุดความเร็ว แต่อันนี้ปลดล็อกความเร็วแล้วนะครับ อ่า ก็จะวิ่งได้เลยนะครับ ทะลุสองร้อยกว่าได้เลยนะครับ อ่า อยู่ที่กำลังเครื่องไปถึงก็โอเคนะครับ แล้วก็ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ไฟเฟยไม่มีโชว์นะครับ คันนี้ก็ใช้น้ำมันทั่วไปนะ น้ำมันปั๊มนะครับ E ยี่สิบ นะครับ เก้าห้า เติมได้หมดนะครับ เติมได้หมดนะครับ อ่า ใช้งานได้ทุกวันนะครับ อ่า จูนแล้วก็จะทำให้อัตราเร่งเนี่ย คือมันดีกว่าเดิมนะครับ เวลาทรงเวลาแซงก็จะมั่นใจขึ้นนะครับ แวดเลย ลากสุดเสียง อ่า ลากเกียร์ เกียร์นี่ลากแบบหกพันกว่าเลยนะ เราเปลี่ยนนะครับ อ่า มีกำลังนะครับ คือลากแบบสุดเสียงเลยเราเปลี่ยน สุดเสียงแล้วก็เปลี่ยนนะฮะ โอเค ก็อันนี้ก็ คันนี้ก็มาประมาณบ่ายๆนะครับ คือตอนนี้รถเบนซินทำได้วันหนึ่งก็แค่ไม่เกินสองคันนะ เพราะว่ามันก็ คือ เราอยากให้มันแบบจูนแล้วมันแบบออกมาแบบว่าค่อนข้างเป๊ะหน่อยนะครับ อ่า ก็ใช้เวลานานเมื่อกี้คัน คันนี้ก็โอ้โห ชั่วโมงกว่านะ ดูดไฟล์ออกมาเสร็จปุ๊บจูน ดูดไฟล์ก็ ยี่สิบกว่านาที แต่จูนนานๆอยู่นะครับ ใช้เวลาครับ แล้วก็ไล่เอาแบบ เอาแบบดีๆเลยนะครับ เอาให้มันเป๊ะนะครับ เมื่อกี้คือรายละเอียดทุกอย่างผมก็เก็บนะครับ บนไดโน่แบบ อ่า แล้วก็ดู Data Log เก็บข้อมูลนะฮะ ว่าน้ำมันช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ อ่า ไฟจุดระเบิดนะครับ ให้ได้ตามที่เรากำหนดนะครับ ก็มันก็จะทำให้แรงม้ามัน โอเคนะครับ ตอนนี้เบนซินมาเยอะนะครับ ดีเซลก็มีบ้างนะครับ ตอนนี้เบนซินเริ่มเริ่มเข้ามาเยอะนะครับ FB FB นี่ช่วงนี้จะมาบ่อย ติดไม่ติด สเต็ปนี้ขับไปใช้งานได้นะครับ ไม่มี คือไม่มีปัญหาไม่มีไม่มีแบบเสียกลางทางอะไรอย่างนี้นะฮะ คือแบบใช้งานได้เลยนะครับ ทุกวันนะครับ คนขับไปทำงานออฟฟิศก็จูนได้นะครับ รถเดิมๆเลยก็จูนได้นะฮะ คือยังไม่ทำท่อก็จูนได้ เพราะว่าจูนยังไงมันก็เพิ่มประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับ โอ้คันนี้ล้อ ล้อใหญ่รู้เลยนะครับ เพราะว่าผมดูไมล์เนี่ยรู้เลยว่ามันความเร็วมัน คือพอล้อล้อใหญ่เนี่ย มันจะก้าวยาวกว่านะครับ ไมล์มันจะดูโกงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูอีกนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ ที่รอเข้ามาจูนนะฮะตอนนี้ก็ต้องนัดคิวแล้วนะ ก็ คือเน้นทำ อ่าวันหนึ่งเราทำไม่เกินสามคันนะฮะอ่า เน้นเน้นทำแบบละเอียดครับ คืออยากให้มันผลงานมันออกมาค่อนข้างที่แบบดีทุกคันเลยนะครับ อ่า ก็เลยไม่ค่อยรับงานเยอะนะครับ ก็ใครอยากจูนรุ่นไหนนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ อ่า ก็ตอนนี้มี คือหลายรุ่นที่ทำได้เพิ่มมาอะไรเงี้ย ก็ลองสอบถามดูนะฮะ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจขับรถมาดูก็ได้นะครับ อ่า ถ้าทำไม่ได้เราก็ไม่ได้คิดตังค์อยู่แล้วนะครับ ถ้าทำได้ก็ค่อยว่ากัน แต่ก่อนรถพวกนี้ผมใส่กล่องพวกกล่องจูน คืนหนึ่งเป็นสิบคันเลยนะ รถแบบเด็กมหาลัยขับอะไรประมาณนี้นะ CIVIC FD อะไรประมาณ FB นี่เยอะมากโหแต่ก่อน คือแต่ก่อนเนี่ย ใส่กล่อง F คอนใบหนึ่งเนี่ย ต้องมีสมัยนั้นต้องมีสองหมื่นสี่นะพร้อมจูนพร้อมใส่ไฟพร้อมอะไร กว่าจะได้แรงม้าเนี่ยแม่งไม่ต่างกับแฟดแต่แฟดจะปลดความเร็วได้ด้วย แฟดกล่องปลดความเร็วได้ได้รอบเพิ่ม อันนั้นรอบไม่ได้เพิ่มปลดความเร็วไม่ได้อันนี้ได้รอบเพิ่ม นะครับ อ่าได้ปลดความเร็ว ปรับคันเร่งได้ด้วยน้ำมันไฟเหมือนกันแรงออกมาเท่ากันเลย แต่ราคาแบบว่าถูกอะราคาแบบถูกกว่าห้าหกเท่าเงี้ยโอ้โห คนละเรื่องนะครับคือมันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่แบบ แบบง่ายมากนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยต้องใช้เงินถึงสองหมื่นกว่าบาทเลยนะ อ่าสเต็ปเนี้ย คือไม่ได้ปลดล็อกความเร็วด้วยนะ ตอนนี้ก็ถือว่าแบบโหราคานี้แบบ ถูกมากคุ้ม ซื้อได้เลย อ่าโอเคนะครับอันนี้ส่งงานนะครับ รถเด้งเด้งเด้งเลยคันนี้ ช่วงล่างเหมือนแข็งๆหน่อย เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับมีให้ดูหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ทางร้านก็มีรับบัตรเครดิตด้วยนะฮะอ่ารูดบัตรอย่างนี้ได้นะครับอ่าแล้วก็ มีถ่ายน้ำมันเครื่อง flushing น้ำมันเครื่องนะครับ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง flushing น้ำมันเครื่องเกียร์นะครับ อ่าล้างท่อไอดีนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค คือถ้ารถไฟ engine show อะไรเงี้ย คือถ้าไม่ได้มาจูนเราก็เอามาให้เราดูได้ คือบางครั้งเราก็ดูให้ได้นะว่าปัญหามันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยนะฮะอ่าไม่จำเป็นต้องจูนอย่างเดียวก็ได้นะครับก็คือ อย่างบางทีมีรถมาเข้ามาเงี้ยไฟ engine show เราทางร้านเราดูให้ไม่ได้คิดค่าบริการด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าจะซ่อมถ้าจะปรับแต่งก็ค่อยว่ากันไปนะฮะ คันนี้จบงานนะครับโดยรวมผมโอเคนะฮะ แรงม้าได้ประมาณสิบม้านี่คือถือว่าเบนซิน รถเดิมๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ อ่ะ ส่งงาน CIVIC FB นะครับเกียร์ออโต้นะครับอีกหนึ่งคันวันนี้